เป็นคนดี ใจดีให้กินให้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปรารถนาดีอยาก ให้คนอื่นอยู่ เป็นสุขถ้ามีทุกข์คิดจะให้พ้นจากทุกข์เราจะไม่มีกรรมมีเวรกับใครๆเท่านั้นแหละวิธีปฏิบัติ บุญทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้น ต่อมาอีกข้อที่สามเขาว่าความหลง ความโลภความโกรธความหลง หลงนี่ก็แปลกเหมือนกันเนี่ยมันยึดมั่น สมมติว่าหลง เรานี่หลง หลงว่าตัวกูและก็ของกู บางที มันสำคัญมั่นหมายไปยึดมั่น ไปยึดมั่นในทรัพย์สมบัติพัฒยึดมั่นตัวกูนี่อย่างหนึ่ง นึกว่าร่างกายนี่เป็นตัวกูจริงๆ ไม่ใช่นะเป็นของธรรมชาติร่างกายนะ ร่างกายมันไม่ใช่ของใครนะมันอยู่โดยเพราะ